ไม้ละ200 บาทน่ากินมากๆเลยนะ จานละ400 บาทท่านผู้ชมเห็นไหมครับจานละ400 บาท หอยแครงเนี่ยจานละ300กับ280 บาทหอยแครง ปลาหมึกตัวหนึ่ง200 บาทนะครับ อันนี้เป็นน้ำปั่น60 บาท ผลไม้ปั่นน้ำปั่น60 บาทนี่นะ นี่ก็คือฝรั่งต่างชาตินั่งกินอาหารไทยอยู่ชั้นจีไอคอนสยามนะครับ เรือดินเนอร์เจ้าพระยาปรินเซสนี่จะเยอะมากกว่าเพื่อนเด้อท่านผู้ชมเด้อ จากที่1ฮอดเบอร์ที่7แล้ว เจ้าพระยาปรินเซสเบอร์1เบอร์2เบอร์3เบอร์4เบอร์5เบอร์6เบอร์7อยู่ไอคอนสยาม โอ้โหเห็นไหมครับเจ้าพระยาปรินเซส แต่นักท่องเที่ยวก็เยอะมากทุกวันเขาชอบเที่ยวเรือเจ้าพระยาปรินเซส ถ้าเรือที่2นี่ก็เจ้าพระยาปรินเซสเบอร์6นี่ก็462 คนครับ แต่ก็เต็มเรือลำเต็มเรือเต็มลำแน่ๆนี่ครับบางคนก็นั่งนะครับ นั่งรอเรือดินเนอร์มารับ คนกำลังจะตก
I see Leo.
ตอนนี้ก็ช่วงเวลาทุ่มหนึ่งท่านผู้ชมนี่เห็นไหมครับ ช่วงเวลานักท่องเที่ยว ขึ้นเรือดินเนอร์เนาะ เนี่ยขึ้นไปกินข้าวอยู่บนเรือดินเนอร์ แต่ช่วงเวลา3 ทุ่มกับ4 ทุ่มนี่นักท่องเที่ยวลงมาจากเรือดินเนอร์เนาะ เรือดินเนอร์มาส่งให้นักท่องเที่ยว นี่ครับ เนี่ยก็ไว้ออกคิดมารับนักท่องเที่ยวท่าเรือที่4ของไอคอนสยามไปกินข้าวไปดินเนอร์ นี่ครับวันนี้ก็ฝนจะตกปล่อยๆแต่ตกไม่แรง นักท่องเที่ยวเดินลงเรือดินเนอร์เจ้าพระยาปรินเซสเบอร์6แล้วเนี่ย462 คน เยอะมากๆเลยท่านผู้ชมเยอะมากจริงๆ โอ้ฝนกำลังตกปล่อยๆเด้อท่านผู้ชมเด้อ เรือดินเนอร์ไวท์ออคิดท่านผู้ชมนี่ครับสวยงามมากเลยเนี่ยขอบสีฟ้านะครับ รอไปท่าเรือที่4ไอคอนสยาม นี่ครับนักท่องเที่ยว อยู่ท่าเรือที่2ไอคอนสยามเยอะมากวันนี้เลยครับ โอ้ฝนตกเด้อท่านผู้ชมเด้อ เนี่ยกำลังเริ่มทยอยมาเลยเนี่ย ไอคอนสยามเนี่ยสวยงามมากๆเลย ฝรั่งต่างชาตินี่ก็ถือร่มมาด้วยท่านผู้ชมถือจ้องมาด้วยเด้อท่านผู้ชมเด้อเนี่ยฝนตกเขาจะก็ก้างร่มก้างจ้องนะครับ โอ้ แต่คู่นี้ไม่มีร่มไม่มีจ้องเนาะ หัวโลนๆโอ้ยตกแรงแล้วไปก่อนไปก่อน ตอนนี้คือไทยเข้ามาในห้างไอคอนสยามแล้วนี่ชั้นจีท่านผู้ชมนี่เห็นไหมครับ ฝนตกต่างชาติยังไม่ทันได้ออกไปเนาะบางคนก็ยืนรอยืนเล่นอยู่ บันไดเลื่อนก็เลื่อนดีมากๆเลยครับท่านผู้ชม นี่ครับคนเยอะมากเลยชั้นจีนะทางออกไปทางท่าเรือไอคอนสยาม นี่ครับ นี่คือบรรยากาศล่าสุดของไอคอนสยามนะครับ ต่างชาติยังใช้เสื้อกันฝนเข้าห้างไอคอนสยามเลยท่านผู้ชมชั้นจีไอคอนสยามนี่มีอาหารกินมากมายเยอะแยะเลยท่านผู้ชม เดี๋ยวคือไทยจะพาไปดูอาหารการกินเนาะ ชั้นจี ต่างชาติกำลังเดินเข้าไปหาอาหารการกินของไอคอนสยามลอยกระทงตัดอะไรแม่ พระยาแม่พระคงคา บูชาแม่ แห่งแผ่นดินโอ้ นี่ก็คือฝรั่งต่างชาตินั่งกินอาหารไทยอยู่ชั้นจีไอคอนสยามนะครับ พามาดูอาหารไทยนะครับ นี่คืออาหารไทยเกี๊ยวซ่าไก่เนาะ เกี๊ยวซ่าไก่เฮ้ยท่านผู้ชมดู เนี่ย อาหารไทยที่ฝรั่งชอบมากนะ อันนี้ก็จะเป็นผัดหมี่ ใส่ ปลาหมึกเนาะ ข้าวผัดใส่ปลาหมึก ข้าวผัดใส่กุ้ง พาไปดูอาหาร แปลกของไอคอนสยามคือตะขาบเนาะ กับแมงป่อง รู้สึกว่าวันนี้ จะราคาเท่าไหร่เนาะเมื่อก่อนนะ500 บาท มาดูแมลงนี่ครับ แมงป่องแมงเงาเนี่ย180 บาทวันนี้ตะขาบเนี่ย ตัวละ400 บาท แต่บึ้งเนี่ยตัวละ500 บาท นี่ครับ บึ้งตัวละ500 บาท ราคาสุดยอดมากเลย นี่ครับเขาเจ้าก็นั่งกิน อร่อยกันมากๆเลยนะครับ อันนี้จะเป็นเนื้องัวเนาะต้มตุ๋นเนื้องัว อร่อยมากเลยนะเนี่ย <laughs> มาดูเนี่ยปลาหมึกไม้ใหญ่ไม้ยาวเนี่ยท่านผู้ชมนี่ หนวดมัน น่ากินมากเลยเนี่ย น่ากินมากๆเลย200 บาทเนี่ยโอ้ไม่ละ200 บาทน่ากินมากๆเลยนะ อันนี้จะเป็นหมูพะโล้เนาะต้มหมูพะโล้ หมูพะโล้น่ากินมากเลย เดี๋ยวมาดูกุ้งตัวใหญ่หอยแครงตัวใหญ่ เนี่ยกุ้งนี่ จานละ400 บาทท่านผู้ชมเห็นไหมครับจานละ400 บาท หอยแครงเนี่ยจานละ300กับ280 บาทหอยแครง ปลาหมึกตัวหนึ่ง200 บาทนะครับ อันนี้เป็นน้ำปั่น60 บาท ผลไม้ปั่นน้ำปั่น60 บาทนี่นะ ที่ขาดไม่ได้ก็ต้องไปดูจระเข้ผาดหาง ย่างจระเข้เป็นตัว นี่ครับวันนี้จระเข้ตัวน้อยมากตัวเล็กมากเลยนะ ใส่มงกุฎด้วยท่านผู้ชมนี่มงกุฎ วันนี้จระเข้ตัวเล็กมาก เริ่มต้น80 บาทไม้จระเข้นะ เงินไม่ เนาะนี่เป็นไม้เป็นไม้อยู่ได้ท่านผู้ชมเลย อันนี้จะเป็นผลไม้ด้วยเนี่ย100 บาทกล่องละ100 บาทนี่ครับ อันนี้น้ำทับทิมน้ำอ้อยก็80 บาท จะเดินไปทางไหนเนาะ นี่ครับ <laughs> ไปตรงโน้นครับ คนเยอะมาก อันนี้จะเป็นผัดหมี่ผัดข้าว ชั้นจีไอคอนสยาม อันนี้จะเป็นขนมปัง คนเยอะมากเลยท่านผู้ชม เยอะมากๆ
เรียนลูกค้าผู้มีอุปการะคุณทุกท่านค่ะ